เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ บ้างแล้ว เอาเริ่มนะครับพร้อม เวลาเดินแล้วครับอ้าวไม่โยนไม่โยนเจ็บเลยนะครับส่งเลย ดูเด็ก12ระวังนะครับฝึกไว้อย่าเบิ้ลบอลบ่อยนะครับเดี๋ยวจะติด สีเขียวจับบอลเอาส่งมองอยู่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนแดนแล้วนะครับพยายามมองแดนให้ถูกนะครับ บุกทางไหนชูดทางไหน สับสนโอ้สีฟ้า2 คน3 คนโยนไกล4 คนชูดไม่ได้ก็แย่เอ้ยยังโอ้โหตีเดียวไอเดียวว่าโอ้โหกระโดดสูงมากครับเจ้ยจับบอลมองหาเพื่อน ใครจะมาช่วยอ้าวตอนนี้ กรรมการบอกว่าหลุดมือไป ติดสีเขียวอีกแล้วส่งกลับมาแล้วแล้วก็ ชูดได้ไม่ได้ไม่ได้ส่งบอล ชูดไม่ถึงตะกร้าจับไม่อยู่นะครับช้อนไม่ได้ ครับทีมให้ใครบีลูกนี้จะได้คะแนนไหมได้แล้วเอ้ยหลุดอีกเอ้าลูกนี้กรรมการบอกไม่ได้คะแนนแม่ บอลจะเข้าตะกร้ายังออกมาทักว่าใครโยน เอาส่งไปมองหาเพื่อนทีม โยนไปให้ใครเอาจับลูกนี้ถือว่า ไปปัดในมือ ครับสีเขียวส่งบอลครับ สีฟ้าได้แล้วครับจับส่งแล้วครับเอาถูกแย่งได้โอ้โหจะส่งให้ใครสีเขียวเอาจับบอลไม่อยู่ลุ้นกันงงตกใจ นะครับ ตอนนี้ สีฟ้าจับบอลคว้างนี่แน่มานี่เลยติดอีกแล้ว เหมือนส่งให้เพื่อนแล้วก็ชูดลงไปแล้วครับสีเขียวแม่ มาถึงได้แต้มเลยชุดปุ๊บ จับทับทิมส่งไปดิชาว่าไงชูดให้ได้โอ้โหแกมาปัดทันอีกแกแจ้นี่มันไวจริงๆสมกับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยม เดี๋ยวปีนี้ให้ตกดีกว่าได้อยู่โรงเรียนอีกปีนึง เดี๋ยวจบไปหานักกีฬาทดแทนไม่ทัน เดี๋ยว ต้นปีหน้านี่คอปบอลจะต้องสร้างใหม่แล้ว ทับทิมไปไหนว่างไว้โอ้โหเต็มเลยสีเขียวแยกกันเองเลยสีเขียว โอ้โห สีฟ้าบอกงงไปหมดเลย นิชาบอกอยู่ในวงล้อม ทับทิมชูดลุกไม่ลงอีกแม่ไอเดียนะเดียนี่ไวมาก ปึ๊บเอ้าลูกนี้ฟาวครับลูกนี้ไปปัดด้านหลังกลางมือเลยนะครับสีเขียวได้ส่งบอลกว้างไกลแล้ว แย่งมาได้ครับทีมส่ง กลับมาเอ้าส่งเอาส่งให้เจ้ยไปซะอย่างนั้น อ้าว ฝาส่งบอลครับ เอาจับไม่ได้อีกส่งไปข้างหน้าวิ่งกันเอง สองคนโอ้โหวิ่งสับอ้ามแล้วทีม เร็ว เอาครูยาวิ่งไปไหนครับครูยา จะเล่นด้วยครับ เข้าไปใน แดนของ โอ้เปลี่ยนตัว เอาครูยาโอ้โหฟังด้วยเขาบอกให้ขอฝั่งนู้นสั่ง ฝั่งนู้นสั่งให้ขอเวลานอก ครูเลบอกให้ครูยาขอเวลานอก เอาได้แต้มแล้วครับสีฟ้าได้แต้มแรกแล้ว2 คะแนน เอาสีเขียวจับบอลเบิ้ลบอล เอาล้ม สีฟ้าได้ส่งสีฟ้ามาส่งเดี๋ยวรอ เอาส่งไป สีไหนได้ครับสีฟ้าได้อีกครับ สีเขียวได้ส่งอีกแล้วครับได้คะแนนอีกแล้วไปแล้วครับทีมให้ใครดีปุ๊บโดนขึ้น เอางงไปแล้ว2 คน 3 คนโอ้น้ำมาปัดข้างหน้า สีเขียวขอเวลานอกครับ สงสัยจะขอเวลานอก ขอเวลานอกให้สีฟ้าตั้งหลัก เอาเริ่มนะครับ สีเขียวไปอีกแล้วจับบอล เอาติดสีฟ้าสีฟ้าคว้างบอลตั้งหน้าโอ้โหเจ้ยมาจากไหนวะเนี่ย วิ่งไปทุกจุด จับนิชาจับบอลส่งบีไปแล้วติดเจ้ยเอาแยกจากมือแล้วครับดีมากดีมากแล้วก็ชูดมาไปชูดเฮ้ย จับทีม เอาลงครับแต้มที่2ครับ4คะแนน อันนี้มาแล้วครับตอนนี้สีเขียวบอกใจเย็นๆ งาน นิชารับส่งให้ใครก็ได้ จะนี่ไปข้างหน้าสองคนส่งไปบอลจับส่ง ชูดหลุดไม่หลุด ความไกลโอ้ยทันไม่ทันพิจารณาโอ้ยโหลูกน้ำแกออกมา ดีมากเลยครับทักษะนี่ไวมากนี่ครับเริ่มต่อบอลได้แล้วนิชาชูดหลุดไปเฮ้ย แม่เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับสีฟ้า แต้มมาแล้วครับ แข่งอีกชั่วโมงอาจจะทัน ออกไปครับ กรรมการบอกสีเขียวได้ไอ้สีฟ้าได้ ชูดเลย ลูกนี้ไม่ได้คะแนนนะครับลูกนี้ไม่ได้คะแนน ชูดจากนอกเส้น อ้าวแย่งคืนกลับมา กรรมการบอกว่า สีเขียวได้ครับ ส่งไปสีเขียวสกัดบอลส่งมา ติดทับทีมคว้างไป โอ้โห รับไม่ได้ครับ เอาหาบอลเงินบอลงงอยู่ สุด ไม่ได้ส่งคืนกลับคว้างไกลไม่ไกลอยู่ตรงนี้เอง สีฟ้าส่งบอลติดเอาติดบีหาบอลไม่เจอกิ่งส่ง จับบอล โอ้โหลงไปอีกแล้ว ทำคะแนน อ้าวสีเขียวเช็คด้วยครับป .4 มีคนเดียวเองขอให้ป .4 เพิ่มหน่อยครับสีเขียวตอนนี้สีฟ้าตวงมานะครับป .4 สีเขียวมีคนเดียวขอให้เป็นป .4 2 คนนะครับ เอาปไหนที่เยอะออกหน่อยลงป .4 ครับแล้วอยากให้ป .4 ได้ซ้อมเล่นไว้บ้างครับจะได้เป็นพื้นฐานป .5 2 คนนะครับป .6 อย่าเยอะ
ไม่ป.5ตัวหนึ่งแทนป.6ตัวหนึ่งค่ะ
ป .4 คนเดียวครับขอให้ป .4 2 คนมันจะได้แบ่งกันนะครับไปถือตะกร้าหรือทำอะไรก็ได้ นะครับ อยากให้ได้เล่นกันทุกปไม่เป็นไรกีฬานะครับ ตอนนี้อ้าวป สีฟ้าเริ่มส่งบอล นิชาจับบอลโยนไกลเอาหัวหลุดมือเอาน้องไม้ส่งให้ใครวางไปเลยเนี่ยนี่วางไปแล้ว ตั้งปัดติงเองครับตอนนี้น้องออมป.6 วางมาบี ตรงเอาลงหาใครไม่เจอหนึ่ง ปัดไปอีกแล้วพิชาจับบอลเอาส่งออมมา ออมใครไม่เจอออมวิ่งเลยดีกว่าออมบอกวิ่งเอาหนีอย่างนั้นเลยนะครับ เธออย่ามาหาฉันฉันหนีแล้วหนีไปดีกว่า เอานะครับสีเขียวบุกอีกแล้ว เขียวส่งไอ้เต้ยชุด ลูกโอ้โห ได้คะแนนอีกแล้ว จับบอลไม่อยู่ครับนิชา เริ่มครับสีเขียวส่งบอลนะครับ เนี่ยเรากำลังหาแมวมอง ที่จะดูตัว เพิ่มเติมแทนป.6 ที่จะจบปีนี้ไปแล้วนะครับป.6 จับได้ครับยังไม่ออกนอกสนามมาแล้วเอาออกโยนเข้าไปนะเพจ กว้างมานะครับ ส่งลูกนี้แยกกลับมาลูกนี้กรรมการว่าไปเบิ้ลบอลแล้วครับ สีเขียวได้ส่งจาก แดนข้างนะครับ ส่งมามองหาเพื่อน นี่ดูการส่งทักษะเฮ้ยอะไรหล่นมาเนี่ย ใครทำหล่น หมดเวลา เข้าแถวกลางสนามครับ ผลคะแนนปรากฏที่สกอร์บอร์ดครับสีเขียว 24